มีข่าวเฉา โอ้ยหลวงพ่อแต่ละวัดนี่มีแต่เรื่อง เอ่อเฉาเฉาทั้งเลยนะดีแล้วสึกๆไปครับ นะครับอืม กรมราชทัณฑ์แจงปรับเพิ่มอาณาเขตเรือนจำกลางคลองเปรมกว่าหกไร่ เพื่อลดความแออัดนะครับนี่ครับเพิ่มอาณาเขตเรือนจำคลองเปรมกว่าหกไร่เพื่อลดความแออัด ความจริงน่าจะทำเป็นแบบคอนโดในต่างประเทศนะหรือไม่ก็ไปนะเช่าคอนโดหรือไม่จริงๆแล้วเนี่ยกรมราชทัณฑ์น่าจะไป นะให้เอกชนก็ทำเรือนจำดีกว่าไหมดีกว่านะไม่ต้องแบบนะ ทำเป็นคอนโดเลยเยอะแยะเป็นคอนโดล้างๆในเมืองในอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคอนโดเหล่านี้ทำเป็นเรือนจำไป แล้วก็ให้เอกชนรับผิดชอบดีกว่านะครับอืม นะกิจการเรือนจำก้าวหน้า นะครับอืมนะฮะนะฮะ อ่ะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับอ่าก็แจ้งกันมานะครับอืมจุกรูจุกรูกันนะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับให้ไปอยู่ในอะไรเนี่ยนะครับอืม มีอะไรบ้างนะครับ อืมวันนี้มีเรื่องมีอะไรที่น่าสนใจนะครับอืมนะการบ้านการเมืองก็เรื่องของประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์เขาก็จะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคแล้ว เฉลิมชัยไม่เอาแล้วลาออก นะครับคืนพรรคให้กับนะ คนประชาธิปัตย์ก็ประกอบไปด้วยชวนเหลียกชวนหลีกภัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับแล้วก็ใครบัญญัติบรรทัดฐานก็เอาพวกคนรุ่นเก่านะกลับมาดูแลพรรค พรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ตกต่ำ คล้ายๆกับเพื่อไทยเนี่ยแหละครับในยุคตกต่ำทั้งประชาธิปัตย์ทั้งเพื่อไทยเพราะนั้นก็ต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรค ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะประชาธิปัตย์ถ้าเปลี่ยนหัวหน้าพรรคไม่แน่นะกระแสอาจจะดีขึ้นเหมือนเพื่อไทยอ่ะเอาชินวัตรออกไปกองไว้ข้างข้างๆก่อน หาผู้นำใหม่ๆคนใหม่ๆที่ไม่ใช่ชินวัตรผมว่าดีนะ นะครับรัฐบาลต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานนะครับอืมนะครับ อ้าวมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับอืมนะครับมีอะไรที่น่าสนใจวันนี้นะครับ นะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่ากำลังจะแก้ปัญหาเรื่องการอายัดบัญชีที่มันมั่วเหลือเกิน ข่าวอายัดบัญชีแบงก์ชาติปปงกระทรวงดีอีชี้แจงหน่อยครับ นะครับนี่ครับเนี่ยทุกคนเขาก็บอกเนี่ยทำไมบัญชีอายัดบัญชีมั่ว นะครับเงินสกปรกเข้าบัญชีพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องประชาชนเขาไม่รู้เรื่องด้วยไปอายัดทำไม นะครับเนี่ยเนี่ยเขาบอกเนี่ยแบงก์ชาติปปงกระทรวงดีอีชี้แจงหน่อยไหมครับ นะครับปกติเจ้าของบัญชีม้ามักจะขายขาดให้กับมิจฉาชีพไปรับโอนเงินจากเหยื่อเมื่อต้องโอนต่อยอดใหญ่ๆก็อุ้มเจ้าของบัญชีไปคอยสแกนหน้าให้ บัญชีม้าจึงไม่น่าจะถูกใช้มาโอนเงินซื้อโน่นซื้อนี่ไปที่บัญชีผู้บริสุทธิ์ทำไมระบบรับแจ้งความอายัด นะครับบัญชีต้องสงสัยจึงมีโอน จึงมีเงินโอนต้องสงสัยวิ่งไปหาบัญชีผู้บริสุทธิ์ได้ แบงก์ชาติกับปปงรวมทั้งกระทรวงดีอีชี้แจงหน่อยครับ นะครับนี่เขาสนเขาสงสัยอ่ะ เนี่ยประชาชนเขาเดือดร้อนกันทั่วหน้าเนี่ย อืม นะครับยังเงียบเป็นเป่าสากนะทั้งแบงก์ชาติทั้งปปงทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติลองชี้แจงนี่มันเกิดอะไรขึ้น เออนะฮะ หนักเลยนะครับเรื่องนี้มันกระทบเลยฮะ นะครับกระทบพี่น้องประชาชนคนทุกคนน่ะที่ต้องใช้วิธีการสแกนค้าขายนะครับ นะครับร้านคงร้านค้าเดือดร้อนขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับเดือดร้อนกันหมดจุกรูนะครับอ่า เจ้าคุณวัดสุธรรุ่นเดียวกันกับผมอ๋ออะไรเนี่ยครับ นะครับนะคุณอะไรรอยอริยะ นะเบญจมะแปดสิบแปดหรือเปล่าครับเจ้าวาดวัดโสธรผมเบญจมะแปดสิบแปด คุณลอยรุ่นไหนครับ ตึกกสทชที่สร้างไม่เสร็จ หน้าศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับเอามาทำเรือนจำได้ไหมโอ้ไม่รู้ต้องถามเขาดูนะเขายอมหรือเปล่านะครับ เออนะฮะ ว่ากันไปครับ อืมมีอะไรที่น่า สนใจบ้างนะครับพี่น้องประชาชนก็ นะครับ ว่ากันมานะครับ อืม เออมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อข่าวสารบ้านเมืองมีอะไรก็บอกกันมานะฮะ อืมนะครับนะ นะครับมีอะไรถามก็เชิญนะครับได้นะ นะครับตอนนี้ เอ ไอ ก็เข้ามาแทนคนเยอะแยะนะครับเขาบอกว่าเร็วๆนี้นะครับจะทำให้คนตกงานเก้าสิบเก้า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเพราะนั้นใครที่ทำงานแล้วก็ต้องรีบปรับตัวนะ นะครับคนจะตกงานกันเยอะอืมนะฮะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจครับอืมธนาคารอายัดบัญชีที่ปลายเหตุนะครับนี่ตอนนี้ก็เหนื่อย แล้วเมื่อไหร่จะได้คำตอบครับอืมคนค้าขายสุจริต นะครับก็ต้องมาโดนอายัด นะครับอืมนะฮะเนี่ยลำบากกันหมดเนี่ยโอ้นะอืมมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ อืมนี่ผมกำลังดูอยู่มีอะไรบ้างนะครับ อืมนะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องฮุนเซนครับ นะครับฮุนเซนก็จะเปิดด่านคน ทหารไทยก็ไม่ให้เปิด ก็คงเถียงกันไปโลกแตกนะเศรษฐกิจก็แย่ทั้งสองประเทศทั้งเขมรทั้งไทยแย่ไปหมด นะครับค่าเงินบาทก็แข็ง นักท่องเที่ยวก็ไม่มี นะครับนะค่าครองชีพก็สูงทุกสิ่งทุกอย่างไม่แย่หมดรัฐบาลไปดูเรื่องเศรษฐกิจปากท้องตัวนี้หนักนะชายแดนก็ปล่อยทหารเข้าไปเถอะ นะครับวันหนึ่งข่าวพวกชายแดนเนี่ยเยอะไปหน่อย นะนำเสนอข่าวพวก นะครับเศรษฐกิจบ้างปากท้องเนี่ยข้าวของแพงเนี่ยทำไงเนี่ย ค้าขายลำบากทำไงรัฐบาลจะทำไงเนี่ยนะครับแล้วก็เกษตรเกษตรอะไรต่างแย่หมดการท่องเที่ยวไม่ดีเนี่ย เนี่ยนำเสนอข่าวพวกนี้มันมีแต่เรื่องเขมร เนี่ยไปทางไหนก็ นะครับนายกยอมรับมีรัฐมนตรียอมรับมีรมชกลาโหมขอให้รออีกสักนิด นะครับรัฐมนตรียุติธรรมเป็นใคร นะครับเป็นคนกลางเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปนะครับอืม นะครับ นะครับเนี่ยมีแต่เรื่องเปิดด่านเรื่องเขมรผมว่าเรามาคุยเรื่องอื่นบ้างเรื่องว่าทำยังไงถึงจะค้าขายดีทำยังไงถึงคนมีงานทำ ปัญหานี่นอกระบบในระบบนะฮะทุกคนนี้ทุกวันนี้คนในประเทศไทยลำบากเศรษฐกิจจะทำยังไง นะนะครับข่าวเขมรก็น้อยๆลงหน่อยก็ได้นะครับนะครับอืม นะเอาข่าวดูที่ว่าเนี่ยจะทำมาหากินยังไง ค้าขายยากคนไม่มีงานทำเนี่ยทำไง นะครับข่าวพวกนี้รัฐบาลมาดูแลหน่อยข้าวของแพงทำยังไงเนี่ยครับสำคัญอืม นี่ครับทนายเดชาช่วยด้วยโดนโกงจากการลงทุนค่ะเหมือนดิไอคอนเลยเหรออ๋อลองเอารายละเอียดมาดูที่เป็นยังไงโกงยังไง นะครับแจ้งความหรือยัง ถ้าเราโดนโกงเราก็เตรียมหลักฐานไปแจ้งความก่อนนะหลังจากนั้น จะดำเนินการต่อไปยังไงก็ว่ากันไปต้องแต่ต้องแจ้งความก่อนนะครับอืมค้าขายก็ลำบาก ยังมาต้องระแวงเรื่องบัญชีม้าบัญชีถูกอายัดอีกนะครับเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาบ่นกันเนี่ยเอาไงดี นะตำรวจกับธนาคารก็เก่งเกินนะอายัดทุกบัญชีชาวบ้านชาวช่องลำบากกันหมด พอมีบัญชีม้า ไม่ไปอายัดบัญชีม้า นะครับมาแก้ปัญหาโดยการอายัดบัญชีประชาชน นะครับนี่ก็ชาวบ้านเขาด่ากันอยู่นะ นะครับอืมนะฮะว่ากันไป นะครับนี่อะไรเบื่อพวกอินฟูเห็นด้วยเลยครับรัฐบาลควรหันมาดูเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง นะครับเรื่องชายแดนเขมรเนี่ยผมว่านำเสนอข่าวเบาๆกันหน่อยดีกว่านะเปิดทุกช่องมีแต่ชายแดนทุกวันมันยังไม่ได้รบเลยอะนะครับ ชายแดนเขมรยังไม่มีการรบการอะไรนะครับมีแต่โดรนเข้ามานะครับกลายเป็นข่าวมีแต่เรื่องชายแดนนะผมอยากจะฝาก นะครับสื่อมวลชนว่าลองนำเสนอข่าวปากท้องบ้างดีกว่า เนี่ยหลักพืชผลการเกษตรตกต่ำในตอนนี้ทำยังไง นะครับชาวบ้านเป็นหนี้เป็นสินทำยังไง ค้าขายแม่คงแม่ค้าตลาดนัดขายของไม่ได้ทำไง นะครับคนไม่มีงานทำนักศึกษาเรียนจบมาแล้วไม่มีงานทำนำเสนอข่าวพวกนี้บ้างดีไหมวันๆไม่มีอะไร มีแต่เขมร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 มีแต่ข่าวเขมรดูมันจะเบื่อคนก็เครียดกันนะ เดี๋ยวเขมรบุกเดี๋ยวอะไรผมว่ามันเหมือนบ้านเมืองมันเกิดสงคราม นะครับนะนำเสนอข่าวอื่นบ้างเนี่ยปากท้องทำไง ข้าวของแพงทำไงให้ราคามันลดลงเนี่ยรัฐบาลจะทำไงได้บ้าง นะครับนะอืมนะก็ฝากนะครับฝากด้วย นะครับอืม บุกรุกยามวิกาลติดคุกกี่ปีห้าปีครับ นะครับรัฐบาลเตรียมแถลงนโยบายแก้ปัญหาชายแดนและคนละครึ่งเนี่ยคนละครึ่งอย่างเงี้ยต้องเตรียมการเลยครับเวลามันน้อยทำยังไงถึงคนละครึ่งคนละครึ่งยังไงอืมจะเริ่มต้นเมื่อไหร่เอาเงินจากไหนมา อืมนะครับ นี่เขาบอกอะไรเนี่ยเห็นใจราชทัณฑ์ นักโทษสามแสนแน่นเรือนจำโอ้โหนะครับ แต่คนเสพยาห้าล้านคน นะครับเขาบอกเนี่ยมีคนเสพยาทั้งหมดห้าล้านคน นะครับนะอันนี้พลตำรวจตรีภูวดิตเขาบอกนะเขาเป็นวิทยากรด้านยาเสพติดคนเสพยาห้าล้านคนนักโทษในคุกสามแสนแน่นเรือนจำ ก็ต้องหามาตรการครับ นะสร้างเรือนจำไปเรื่อยๆไม่ได้มันต้องออกกฎหมายมาแล้วก็เอาคอนโดล้านคอนโดเอกชนเปลี่ยนไปเป็นเรือนจำแทน นะครับต้องเอาคอนโดไปเป็นเรือนจำ ไม่ใช่วันๆไปสร้างเรือนจำสร้างเรือนจำจะเอาเงินที่ไหนอะก็เอาคอนโดเนี่ยแหละครับออกกฎหมายให้เอกชนเนี่ยทำเรือนจำเลย นะแล้วก็จ่ายเงินเข้าไปเลยเพราะทุกวันนี้คอนโดแม่ก็ขายไม่ออกอยู่แล้ว นะครับอืมจริงไหมครับข้าวถูกแต่ปุ๋ยแพง นะครับของแพงแต่ค่าแรงเท่าเดิมนี่ นะข้าวถูกปุ๋ยปุ๋ยแพง นะครับของแพงค่าแรงเท่าเดิมนี่พี่น้องประชาชนก็พูดมานะผมไม่ได้พูดนะ เดี๋ยวจะหาว่าเออเดชามันรู้ทุกเรื่องไม่ใช่หรอกผมเนี่ยดูจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยเขาบอกของแพง ค่าแรงเท่าเดิม ข้าวถูกแต่ปุ๋ยแพงจริงไหมครับ จริง ต้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นในรายการนี้ก็พยายามเปิดโอกาส นะครับอืมไม่มีเงินจะกินแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ <coughs> นี่บางคนบอกขอรับค่าทนายเป็นเงินสดกลัวโดนอายัดบัญชีไม่รู้เงินที่โอนมาจากบัญชีมาหรือเปล่า เลอะเทอะมากระบบประเทศไทยนะครับก็ฝากพี่น้องตำรวจนะครับอย่าไปอายัดมั่ว สงสารประชาชนบ้าง นะครับลำบากกันหมดครับอืม นะมีอะไรบ้างครับ เอ่อธนาคารแห่งประเทศไทยสั่งด่วน นะครับสั่งด่วนธนาคารต่างๆเร่งดำเนินการปลดอายัดบัญชี นะครับนะนะครับแจ้งสายด่วนหนึ่งสองหนึ่งสามแจ้งไปแล้วต้องฟังเพลงกี่เพลงอ่ะ หนึ่งสองหนึ่งสามแจ้งไปก็ฟังเพลงที่หนึ่งฟังเพลงที่สองฟังหมอลำฟังลูกทุ่งฟังแรปฟังอะไรต่างๆจะมีคนรับหรือเปล่าฝากด้วยนะครับอืม นะครับอืม ว่ากันไปนะฮะ เอ่อมิจฉาชีพก็เต็มบ้านเต็มเมืองคนโกงก็เยอะผู้วิเศษก็มาก ร่างทรงนะครับผู้วิเศษ นะหลอกลวงประชาชนกันเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับเดี๋ยวนี้มันมีแต่โจรเต็มบ้านเต็มเมือง เออ มีอะไรบ้างครับนะครับหนักหนากันเลยตอนนี้นะ อืม นะครับมีอะไรบ้างครับ เอ่อ รายการวิทยุก็มีผู้วิเศษก็มีนะ อ้างตัวเป็นเทพเป็นอะไรต่างๆหลอกลวงกันอาศัยทีวีอาศัยพิธีกรดังรับจ้างอวยผู้วิเศษก็เยอะ อืม อืมนะครับ เอ่อมีอะไรบ้างครับ ที่น่าสนใจนะ อนุทินยันยังไม่เปิดด่านตอนนี้ขอพรวันเกิดให้ประเทศชาติสงบสุข นะครับ นะฮะก็ดูกันต่อไปนะครับ นะครับผมอยากให้ อนุทินเนี่ยดูแลเรื่องปากท้องไอ้ปัญหาชายแดนปล่อยไปนะครับ ปล่อยทหารไปครับมันไม่มีการรบหรอกมีมันเป็นอย่างนี้นะครับมาดูเรื่องปากท้องทำไงจะมีข้าวกินยังไง จะกินดีอยู่ดีมีงานทำยังไงอันนี้คือเรื่องใหญ่ผมอยากให้มามาเอาเวลามาใส่ใจเรื่องปากท้องดีกว่าอยู่ดีกินดีนะ นะครับชายแดนปล่อยทหารไปแล้วก็อยากจะทำอะไรก็ปล่อยเข้าไป ดีกว่า อืม นะครับกระทรวงการคลังเผยภาระหนี้รัฐบาลต่อประมาณการรายได้พุ่ง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนี้สาธารณะ ต่อ จี ดี พี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห นะครับรายได้ร้อยบาทเป็นหนี้หกสิบสี่บาท นะครับภาระหนี้โอ้โหต่อรัฐบาลหนักหนี้สินพุ่งรายได้ไม่มีนะครับลำบากครับ นะครับต่างชาติก็ถอนการลงทุนนักท่องเที่ยวก็ไม่มาทำไงดีครับ เพราะนั้นเนี่ยปัญหาชายแดนปล่อยทหารไปแล้วก็รัฐบาลมาดูสิ จะทำยังไงครับเนี่ยหนี้สินพุ่งครับวันๆกู้ครับกู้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 อย่างเดียวพอกู้มาแล้วก็เก็บภาษีไม่ได้เก็บภาษีไม่ได้ก็ไม่ไงกู้อีก นะครับนะนะครับยังไม่รวมถึงกู้มาแจกมาอะไรต่างๆอีกยิ่งจนยิ่งแจกก็ตายก็ไม่ดีกันประเทศเรา นะครับอืมนะสสดูแลแต่ปากท้องเจ้าสัวหรือเปล่าครับ นะครับเอ่อนะครับ นะเนี่ยมาดูเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยทำยังไงดี ฮะนะครับอยากจะฝากนะครับพี่น้องครับ อืม อืม อืมนะครับมาดูนะฮะ เอ่อทำไงกันเนี่ยนะอืม นะครับสื่อกัมพูชา นะครับบอกกระแสอ่ากระแสชาตินิยมสุดโต่งทำลาย ประเทศชาติอืมนะครับเนี่ยก็นะ นะครับอืม นะครับนี่อะไรครับสิบห้านาทีบิ๊กเต่าตรวจสอบข้อร้องเรียนเจ้าวาดวัดหลวงพ่อโสธรเผยคนรับฟังมาบ้างแต่ก็ ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าวาดก็ต้องดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้นะครับนอกนั้นก็มีแต่เรื่องอายัดบัญชีอายัดบัญชีแบบเหวี่ยงแห นะครับอืม อืม นะครับมาดูเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างนะครับอืม มีอะไรกันบ้างเศรษฐกิจนะ โอ้ นะครับเอาดูเรื่องเรื่องเศรษฐกิจนี่หนักเลยนะ อืม อืม ผมอยากจะให้ให้นำเสนอข่าวเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยอืม อืม อืมมีอะไรบ้างนะครับ อะไรที่น่าสนใจครับ อืม เนี่ยจะกู้เงินจะยืมเงินอะไรก็ยากนะครับ นะครับเดี๋ยวนี้เราเวลาขัดสนมาจะไป เอ่อกู้ซื้อรถซื้อบ้านอะไรยากหมดอืมทุกอย่างตอนนี้แย่ทำไงดี อืมนะครับเรื่องเรื่องแรงงานก็เหมือนกัน นะครับอืม มีอะไรบ้างครับ อืม นะครับมีข่าวสารอะไรที่น่าใจครับชมจากสงขลาฝนตกมาทั้งวันครับชายแดนไม่มีวันสงบหรอกครับนะต้องสร้างกำแพงเอาเงินที่ไหนครับสร้างกำแพงครับ นะครับแปดร้อยกิโลนี่ใช้เงินกี่หมื่นล้านมีเรามีเงินหรือเปล่าครับนะครับนะเข้าใจครับปัญหาความมั่นคงนะแต่ว่าสร้างกำแพงแปดร้อยกิโลใช้เงินกี่หมื่นล้านครับ นะครับรัฐบาลมีไหมครับ นะฮะตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจหนักอืมนะครับ อืม นะครับนะสร้างกำแพงก็เหมือนอเมริกาเหมือนอะไรต่างๆอเมริกายังไม่มีปัญญาสร้างเลยมันใช้เงินเยอะเอาที่ไหนดีครับ นะครับนะเราอยากจะทะลุมีเงินนะผมคิดว่า นะเราไม่ต้องไปสร้างกำแพงเอาเงินมาดูทำยังไงเรื่องเศรษฐกิจให้คนมีข้าวกินก่อนดีไหมครับอืมนะฮะ ก็ผมเองอยากให้มันเศรษฐกิจดีปากท้องดี อืม อืมนะครับนี่อะไรการเมืองนะครับ ทักษิณรอเวลา comeback ติดคุกหนึ่งปีออกมาจะยิ่งใหญ่ออกก็ว่ากันไปแล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะ เออรัฐบาลเก่ากับรัฐบาลใหม่แตกต่างกันอย่างไร นะครับอืมความแตกต่างที่เห็นได้ชัดผมเชื่อว่ารัฐบาล พี่หนูเนี่ย น่าจะรักษาภาพลักษณ์เอามืออาชีพมาบริหารกระทรวงสำคัญ ผมว่าหน้าตา รัฐมนตรีน่าจะดีกว่า รัฐบาลเพื่อไทยนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนายทุนบ้างคนสนิทบ้างอะไร นะครับนะแต่รัฐบาลพี่หนูเนี่ยต้นทุนมันต่ำ มีเสียงแค่หกสิบเก้าเสียงนอกนั้นก็มาจากพรรคส้มเพราะฉะนั้นก็มีโควต้าคนนอกเยอะกระทรวงการคลังกระทรวงต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพลังงานเอามืออาชีพมาทำถ้าเอามืออาชีพมาทำปุ๊บเข้ามาปุ๊บปั๊บก็สามารถแก้ปัญหาได้เลย แตกต่างจากรัฐบาลเพื่อไทย นะ อืมมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะฮะ อืม อืมมีอะไรบ้างครับ นะครับมีอะไรใครอยากถามอะไรก็ถามกันมานะครับขอบ อืมนะครับ ยกหนี้กยศได้ไหมคะอืมไอ้ยกหนี้กยศ หนี้กยศเป็นหนี้ที่ต้องจ่ายนะครับไปยกหนี้ไม่ได้ ถ้าประเทศเราใครเป็นหนี้แล้วยกหนี้หมดต่อไปประเทศเจ๊ง นะครับนะไอ้พวกที่มาเป็นรัฐบาลยกหนี้กยศปลดหนี้ชาวนา นะพักชำระหนี้ ผมถามหน่อยถ้าคุณมีนโยบายแบบนี้ใครมันจะใช้หนี้มันจะกลายว่าไปส่งเสริมให้ทุกคนให้เบี้ยวหนี้หมดคนทั้งประเทศแม่งจะกลายเป็นคนขี้โกง ใครเลือกพรรคเราก็พักหนี้เกษตรกร ใครเป็นหนี้ก็พักหนี้ใครเป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้หนี้ นะหนี้กยศก็ยกเลิกไปเลยอ่านะโกงได้โกงไปเลยถ้าเป็นแบบนี้บ้านเมืองก็ชิบหาย นะครับเพราะนั้นใครไปเลือกพรรคพวกนี้มาจบฮะ นะครับหนี้ก็ไม่ต้องใช้ นะครับหนี้กยศไม่ต้องใช้หนี้เกษตรกรไม่ต้องใช้เบี้ยวให้หมด แล้วใครแม่งจะมาลงทุนในประเทศรัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมานะครับมาบริหารชาติบ้านเมืองธนาคารแม่งก็เจ๊งไง กองทุนต่างๆเจ๊งเลย นะครับอืม ญี่ปุ่นบังคับไทยเปิดด่าน นะครับนะเขาได้รับความเสียหายเขาก็ต้อง อ่าคุยกับประเทศไทยให้เปิดด่านไม่เปิดก็อย่าเปิดนะแค่นั้นไปเขาก็ดูก็เสียหายก็ย้ายไปลงทุนประเทศอื่นประเทศเราก็ไม่มีใครลงทุนเดี๋ยวประเทศเราก็เจ๊ง ประเทศเราเนี่ยประเทศยากจนนะไม่ได้ประเทศร่ำรวยนะ ถ้าเกาหลีก็ไปญี่ปุ่นก็ไปอเมริกาก็ย้ายออกไปจีนก็ไปก็เจ๊งประเทศร้างอ่ะไปดูเขมรนี่ครับ เมืองอะไรเขาเรียกอะไรสีหนุวิลหรืออะไรคนจีนก็ทิ้งไปหมดก็เหลือตึกร้าง นะครับเพราะนั้น นะครับเราถ้าเกิดเราไม่เราไม่ฟังต่างชาติเลยเราจะ ฟังแต่ทหารอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะนั้นทหารหน่วยงานอื่นก็ต้องฟังประเทศเรามันมีหลายอย่างด้านป้องกันประเทศด้านเศรษฐกิจปากท้องการท่องเที่ยวการลงทุนมันต้องคุยกัน นะครับอืม เอ่อแก้กัญชากับแก้หัวสว อ๋อครับเขาก็ยังไม่ได้รับตำแหน่ง ยังไม่ได้แถลงนโยบายอนุทินก็ยังแก้อะไรไม่ได้ก็รอให้เขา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 แถลงนโยบายอยู่นะครับ สร้างกำแพงประเทศอื่นยังทำได้ค่อยๆทำจุดสำคัญ นะครับ นะครับเอาเงินที่ไหนนะครับ มีทางเดียวก็ต้องรับบริจาคอะถ้าอย่างนั้น นะครับผมว่าเงินไม่มีประเทศเรา นะครับก็ไปซื้อกิฟเพนซื้ออะไรแล้วแล้วงบประมาณเหลืออยู่กี่ตังค์ท่านลองเข้า Google ดิ เข้า Chat จี พี ที เข้า เอ ไอ ถามว่าตอนนี้ประเทศไทยเงินเหลือลงทุนเท่าไหร่เนี่ยเข้าตอนนี้เลยก็ได้ลองถามดู อืม ลองถามดูนะบางทีท่านติดตามข่าวสารท่านต้องหาความรู้ด้วยนะ เงินงบประมาณเหลือลงทุน เนี่ยลองดูดิ นะครับเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือน้อยครับ เงินงบประมาณเหลือลงทุนคือเงินงบประมาณลงเหลือจากการดำเนินการใช้หนี้จ่ายค่านู่นค่านี่แล้วเหลือเท่าไหร่มันเหลือนิดเดียวอ่ะลองไปดูเนี่ยเหลือกี่ตังค์นะ นะครับ นะ เงินมันเหลือน้อยไปดูนะครับบางคนบอกจะเอาเงินเอาเงินไปสร้างกำแพงแปดร้อยกิโลเอาเงินที่ไหนล่ะครับ ถามหน่อยครับ นะครับนะเอาเอาเงินที่ไหนนะครับ อ่านะครับอันนี้คือพูดเรื่องจริงนะประเทศเราจนนะไม่ใช่ประเทศเศรษฐีนะคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยยากจน คนทั้งประเทศเนี่ยหกสิบกว่าล้านคนท่านทราบไหมครับลองถาม เอ ไอ นะครับคนในประเทศไทยนะพิมพ์ไปเลยเนี่ย นะถาม เอ ไอ นะครับ อืม คนไทยเสียภาษีเงินได้มีกี่คนลองถามเนี่ย นะครับ คนไทยมีหกสิบหกล้านเนี่ยคนเสียภาษีมีอยู่สี่ล้าน นะสามสิบหกล้านคนไม่เสียภาษีเพราะรายได้ไม่ถึงประเทศเราประเทศยากจน แค่กินอยู่วันๆยังไม่มีนะเอาเงินที่ไหนไปสร้างรั้วสร้างอะไรต่างๆไปเอาต้องรับบริจาคครับ เนี่ยเข้า เอ ไอ นะครับ ยุคนี้เป็นยุค เอ ไอ แล้วใครติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับ นะครับเวลาจะเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยลองถาม เอ ไอ ดูนะจะได้รู้ประเทศเรายากจน จะกินจะอยู่ไม่มีไปสร้างกำแพงล้อมประเทศเอาที่ไหนล่ะครับ นะครับนะอันนี้เราพูดเรื่องจริงเนี่ยเข้า เอ ไอ ถามเลย พิมพ์คำว่าคนไทยเสียภาษีเงินได้มีกี่คนมีสี่ล้าน นะครับอีกสามสิบหกล้านไม่ต้องเสียภาษีเพราะรายได้ไม่ถึง นะครับภาษีเงินได้ไม่มีคนไทยทั้งประเทศไม่ไม่ได้เสียภาษีเลยเพราะอะไรจน นะครับชัดเจนไหมครับ นะเพราะนั้นบอกสร้างรั้วสร้างรั้วสร้างรั้วไปเอาที่ไหนรับบริจาคสิครับ นะอ่าใช้เงินทักเท่าไหร่สี่ห้าหมื่นล้านสามหมื่นล้านเอาที่ไหนนะครับ นะครับประเทศเรานะครับถ้าประเทศเรารวยขนาดอเมริกาไปดูสร้างกำแพงลองพิมพ์ไปดิ อเมริกาสร้างกำแพง เนี่ยนะเดี๋ยวดู อืมกำแพงชายแดนเม็กซิโกสหรัฐถามเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ เออดูต้องใช้เท่าไหร่ล่ะเขาสร้างเสร็จหรือยังล่ะ นะ เห็นไหม นะครับมันต้องใช้เงินมหาศาลไงจะกินยังไม่มีไปสร้างกำแพงเอาที่ไหนล่ะครับ เสียภาษีนำเข้ามากกว่าเงินได้